หน้ามืดทำไปแล้ว
เอาหน้ามืดเนาะ เออ
เครียดหลายๆอย่างหลายๆปัจจัย
ไอ้รถรถที่เราขับไปโรงพยาบาลเดชอะก็คือรถที่เช่ามาจากสนามบินเหรอ
ครับคันนี้ครับ
คันนี้
สามสาม
เราออกมาจากสนามบินกี่โมงวันนี้
ผมมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกครับ
อืมแล้วไปพักที่ไหนครับ
กลับบ้านนะครับ กลับบ้านปกติ
อันนี้รถเฝ้าจากสนามบินพร้อม
อืม
กลับไปหาม่ากลับไปหาป้าไปทำบุญ
กลับบ้าน พี่บูลพี่บูลเหรออ๋อกลับไปทำบุญแล้ว
ใช่ครับ
มา มา
วางแผน
อ๋อแล้วก็เราก็วางแผน แล้วคราวเนี้ยเรา เรามาถึงเดชวันไหนวันนี้เหรอ
ไม่ครับผมมาแล้วรอบหนึ่งมาดูลาดราวรอบหนึ่ง
อ๋อมาดูแล้วเราคือวางแผนแล้ว
ครับ
อืม วางแผนเสร็จแล้วเขาเขาเราเข้าไปก่อเหตุกี่โมงคราวนี้วันนี้
มาวันนี้ค่อยไปก่อเหตุ
กี่โมง
ผมไปตั้งแต่เที่ยงบ่ายๆครับผมไปตั้งแต่บ่ายๆถึงบ่ายๆผมก็นั่งเล่น
อืม แต่ว่าพกปืนไปด้วยแล้ว
ปืนกับน้ำมันไปเรียบร้อยแล้ว
ปืนกับน้ำมัน
ครับ
อืม ประมาณบ่าย
ครับประมาณนี้นะพี่นะครับ
ๆอืมแล้วเริ่มต้นยังไงคราวนี้ เล่าพฤติการให้ฟังหน่อยเริ่มต้นเลย
เริ่มต้นก็นี่แหละพี่ก็ ตั้งใจเจตนา
อืม
วางแผนมาแล้วครับ
อืมแล้วคราวนี้เราก็
เดินดูลาดราว
อยู่ชั้นไหนตอนนั้นโรงพยาบาลชั้นไหน
อีกรอบ ตึกสองกับตึกสาม
ตึกสองกับตึกสามถือน้ำมันไปด้วยใส่แกลลอนไปเลย
ไม่ครับเดินดูลาดราวอีกรอบนึงครับ
อ๋อแล้วก็มาเอาน้ำมันที่รถ อืม
แล้วก็มาเติมน้ำมันใส่ถุง
เติมน้ำมันใส่ถุง
เป็นถุงหวานเย็นครับถุงใหญ่เลย
อืม ถุงใหญ่ถุงว่าเรียนใหญ่ขนาดไหน กี่เป็นลิตรกี่ลิตรอ่ะ
ก็ ลูกบอลเบอร์สามครับตามถุงที่เหตุการณ์นะครับครับ
อ๋อ อืม
หลักฐานตามเหตุเลยครับ
อืม
ฟางไม่แตกด้วยมีแตกมีไม่แตกครับ
อืม ขว้างไปตอนก็ยังไม่ยังไม่ไหม้นี่เราต้องจุดไฟอีกไหม
ผมเอาแอลกอฮอล์โยนเข้าไปอีกครับ
อืม
แอลกอฮอล์ที่ว่าเติมเตาถ่านหมูย่างครับ
อืม
เตรียมมาอย่างดีครับ
อ๋อเราจุดแล้วก็โยนเข้าไปเลย
ครับเตรียมมาทั้งหมดวางแผนมาครับ
อืม อืม แล้วก็ หลบหนีออกมาตอนนั้นยังไม่ได้ยิงใครเนาะ
ยิงไปแล้วครับ
ยิงไปแล้ว
ยิงคนฉีดถังดับเพลิงครับ
อืมยิงก่อนยิงก่อนวางเพลิงอีก
เขาก่อนยิงครับ
เผาก่อน
เขาจะวิ่งเข้ามาดับ
อ๋อที่วิ่งมาดับ
โอ้เขาเราก็จะมาดับก็ยิง
เราเราเราก็ยิง
แล้วก็ยิงครับ
โอ้
ยิงหนึ่งนัด
วันเปิ้นเอาไปที่มองไหนถึงหน้าใจ
ทุ่งนาที่ผมอธิบายครับ
บอง เดี๋ยวเดี๋ยวต่ำอยู่บ่
จอดรถจอดรถวิ่งเข้าขวา
เออมึงถามมึงเดี๋ยว
อืม
ครับฟ้ากันครับ